เป็นเรื่องของโซลาร์ฟาร์มแบบลอยน้ำครับ อันนี้เป็นโซลาร์ฟาร์มที่ใช้ชื่อว่า Proteus ครับ Proteus เนี่ยเป็นโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องแปลกนะครับในประเทศไทยเนี่ยในกลุ่มอุตสาหกรรมหลายที่ก็เริ่มนำมาใช้แล้ว แต่ Proteus ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะปรับทิศทางเพื่อรับแสงอาทิตย์ให้ได้ตลอดทั้งวันครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับก็ถูกนำมาใช้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บน rooftop นะครับบนหลังคาของหลาย ๆ อาคารหลายสถานที่นะครับแต่สำหรับที่ที่มีบริเวณโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนแหล่งน้ำนะครับที่อาจจะไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์อะไรมากมาย ก็เป็นอีกพื้นที่ที่สามารถติดตั้งโซลาร์ฟาร์มได้ครับข่าวนี้ครับแชร์อยู่บนเว็บไซต์ Euronews ครับเป็นข้อมูลของบริษัทจากประเทศโปรตุเกสครับชื่อว่า SolarisFloat ครับผม Float ก็คือลอยน้ำนั่นเองครับ Proteus ก็คือโซลาร์ฟาร์มแบบที่เป็นเกาะลอยน้ำครับความสามารถของมันอย่างที่บอกนะครับมันจะติดตามดวงอาทิตย์ได้เองเลยนะครับได้เองในระหว่างวันครับเพื่อให้สามารถที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เต็มประสิทธิภาพนะครับก็จะมีที่ทำให้มันค่อยๆหมุนอย่างช้าๆครับเพื่อติดตามเส้นทางของดวงอาทิตย์ครับผมมันสามารถที่จะติดตั้งได้ในหลายที่นะครับที่ต้องไม่มีคลื่นนะครับรูปแบบของมันตอนนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด เมตรครับผมก็ค่อนข้างใหญ่นะครับมีแผงโซลาร์เซลล์อัดแน่นเลยนะครับรับแสงได้จากทุกทิศทางครับมีจำนวนรวมกันทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แผง ทีนี้ถ้าเป็นวันที่อากาศสดใสครับมีการวัดออกมาแล้วว่า Proteus เนี่ยสามารถสร้างพลังงานได้กว่า เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ ซึ่งถ้าเทียบกับการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์แบบปกตินะครับที่ติดตั้งนะในบนพื้นหรือบนหลังคาเนี่ยมันสามารถสร้างพลังงานได้มากกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะการติดตั้งแบบ fix เนี่ยแน่นอนว่ามันต่อให้ติดดีแค่ไหนเนี่ยตีคร่าวๆคือรับแสงได้มากที่สุดก็คือมันครึ่งวันนะแต่ Proteus เนี่ยสามารถที่จะปรับหมุนได้ตลอดเวลานะครับข้อดีนะของการที่เขาพัฒนารูปแบบของ Proteus อันนี้ให้เป็นโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำเพราะทุกท่านรู้ไหมครับว่าในระบบที่ลอยน้ำเนี่ย ตัวการผลิตตัวระบบเนี่ยมันสามารถได้ รับนะครับความสามารถในการระบายความร้อนจากน้ำนั่นเองครับก็ทำให้ระบบนะครับสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นครับเพิ่มเติมอีกหน่อยครับ Proteus เนี่ยได้ผ่านนะครับเวทีการประกวดแล้วก็เข้าถึงรอบสุดท้ายของการประกวดรางวัล European Inventor Award มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมที่จะนำไปใช้อย่าง เรียกว่าแพร่หลายแล้วนะครับทีนี้กลับมาว่าเอ๊ะ อย่างที่ผมเรียนว่าในประเทศไทยเองก็มีการใช้โซล่าลอยน้ำได้แล้วก็มีแหล่งน้ำหลายที่นะครับ ความยากของมันอยู่ตรงไหนนะครับแน่นอนข้อแรกมันต้องเป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีคลื่นนะครับทีนี้ ประเด็นคือถ้าแหล่งน้ำนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำเค็มนะครับหรือน้ำกร่อยที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเนี่ยมันก็จะต้องอาศัยวัสดุที่มีความทนทานมากขึ้น ซึ่งมันจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นด้วยนะอันนี้เป็นความท้าทายนะครับที่เอามาเล่าแต่ว่ามันไม่ได้เกินความสามารถที่เราจะพัฒนานะครับงั้นต่อไปเราก็น่าจะได้เห็นนะเทคโนโลยีของโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำที่สามารถจะปรับมุมค่อยๆหมุนช้าๆตามแสงอาทิตย์ได้ แล้วก็ทำให้เรามีพลังงานสะอาดที่มีสัดส่วนมากขึ้นในโลกของเราได้ครับผม